สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่ 23 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 22 ก่อนเนาะจ้ะ เฉพาะกิจออก 843 กับ 92 ว่าซั่น 43 กับ 92 แม่มิลาบ่ได้เข้าอยู่เฉพาะจิตเด้อจ้ะเด้อ กาชาด 917 กับ 31 นี่ตรงนี้เอาทุกวัน บางทีออกแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ บางแบบนี้บางนี้ อันนี้ก็ 31 อันนี้ก็เป็น 13 ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเป็นตัวกราฟเนาะจ้ะ 17 ว่าซั่น น่าจะเป็น 91 ให้พี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องเอาไปในกาชาดเนาะ 917 ว่าซั่น น่าจะเป็น 91 ตัวนี้นะก็ได้เนาะ อีกแม่มิลา เขาหน่อยคู่ ขอโทษขออภัยแต่มื้อนี้เขาหน่อยคู่อีหลี พิเศษ 674 กับ 60 74 60 เลขแม่มิลาบ่เข้า 60 ออกดีดี พี่น้องสังเกตเบิ่งเลข 60 เอาออก 06 แล้วมาเบิ้ลเนาะ นี่ 0 หลัก 10 ก็มาออกเบิ้ล ปกติ 022 กับ 60 06 22 ตัวนี้เข้าเต็มๆ แล้วจ้ะเด้อ นี่ จุดนี่ จุดปกติ สูตรคำนวณจากตัวบนนี่เข้าตรงน้อยพร้อม 22 06 บ่เข้า VIP 00346 ว่าซั่นพี่น้อง 03 เต็มๆ ตรงนี้ ตัวเน้นตัวชอบของแม่มิลา 03 จัดมาไว้ในนี่ ตัวเน้นเข้าตัวเน้นไปได้ สามน้อย สี่น้อย ห้าน้อย แล้วแต่พี่น้องไปเนาะ สูตรปกติ สูตรปลดล็อก ปลดหนี้ปลดสินเข้าตัวกลับ 30 เต็มๆ นะจ๊ะเนาะ 30 03 ของเพิ่นออก 03 อันจัดมาวางไว้แบบนี้ ถ้าว่าเลขหลายตัวมันก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่า พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขเด้อ เลข 9 อยู่นี่ เลข 9 อยู่นี่ เลข 9 อยู่นี่จังซี้ แล้วก็ 3 กับ 0 อยู่จังซี้ อันนี้ก็จัด 03 มาไว้พี่น้องจังซี้ มันจะบ่ได้เป็นเลขหลายคู่เนาะจ้ะเนาะ เขาวิ่งรูดที่ 3 ตัวนี้บ่มาเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลข 9 นี่มาอยู่พี้ อยู่เฉพาะกิจ อยู่กาชาดเพิ่นเนาะ เอาลุ้นต่อจ้ะ ลุ้นต่อของวันที่ 23 เนาะจ้ะเนาะ ไปน้อยต่อน้อยก็จะบ่เปลืองเงินละพี่น้อง ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาวพัฒนากับลาวสตาร์อยู่ในคลิปเดียวกัน พี่น้องเข้าไปชมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเข้าไปชมเบิ่ง เพราะว่าเวลาบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปสั้นๆ อยู่ในลาวเดียว ในคลิปเดียวกัน ลาวพัฒนาและลาวสตาร์ หลายลาวหลายก็สิลืมนะพี่น้องเนาะ ไปสามน้อยก็พอจ้ะ หรือว่าอยากไปกาชาดเฉพาะจิตนำก็ได้เนาะ เป็นน้อยรวมอยู่จุดนี้ หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 4 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 6 8 5 ว่าซั่น จับคู่ 46 48 06 08 ออกดีดี ออก 06 แล้ว อย่ามันออก 00 หรือ 04 เด้อพี่น้อง 08 เลขออกเบิ้ลเนาะ 220 ต้องมาหลัก 10 บ่ละ บ่รู้ว่าจะมาศูนย์หยัง วิ่งรูดจ้า เลข 4 ตัวหน้าวิ่งรูดได้ มี 4 มี 0 มี 8 มี 6 4 ตัวหน้าวิ่งรูดได้ บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ แม่มละจัดเลขวิ่งรูดที่ 4 กับ 6 จ้ะ วิ่งรูดได้เนาะ เอาแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยเนาะจ้ะเนาะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว ฟังนั่นแล้วนั่นจบเนาะพี่น้อง ก็ยาวคือเก่า ถึงว่าแม่มิลารีบๆเว้าเนาะพี่น้อง ว่าแต่แม่มิลาเว้าเร็ว แม่มิลาอยากเฮ็ดคลิปสั้นๆ ฟังแล้วเร็วๆ แม่นบ่ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย สำหรับพี่น้องเข้ามาชมใหม่ หลัก 10 ชนตัดทิ้ง พิเศษปกติ VIP แคปหน้าจอไปลุ้น หลัก 10 ได้ 4 ได้ 0 ได้ 6 ได้ 4 ได้ 0 ได้ 6 เลข 6 เด้อจ้ะนี่ เลข 6 เด้อพี่น้อง แม่มิลาเขียนผิด 406 หลักหน่วย 012 พะนะ 012 เอาปกติ ตรงนี้ก็เข้าดีนี่ หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 7 หลัก 10 ได้ 4 ถ้าตรงนี้ได้ 4 ตรงนี้จะได้ 6 ตรงนี้นับเพิ่มจะได้เป็น 7 2 3 4 จุดนี้พี่น้อง งาม นี่มี 0 มี 4 มี 6 งามโลด เลขมัน หรือมันสิออก 406 บ่ พี่น้องจัดเอา 00 นั่น มา 06 แล้วมันต้องมา 00 หรือว่าเลขมา 00 มันต้องมา 06 กับ 04 พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลข นี่ 06 มันจะอยู่ VIP พร้อม 00 อยู่ปกติ ไปได้ทุกน้อยเด้อจ้ะเด้อ ไปได้ทุกน้อย จุดนี่เนาะ ตาดีก็แนมเอาจ้า มี 00 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ 44 อยู่นี่เนาะ นี่ 44 ว่าซั่น เบิ่งมันจะมาบ่ 44 กับ 00 วิ่งรูด 44 กับ 6 เอา พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะ เป็นคลิปที่ยาวอีกแล้วเนาะ ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาวพัฒนาลงในคลิปเดียวกันกับลาวสตาร์ พี่น้องเข้าไปชมเบิ่ง เอา ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวยๆ เจอกันในคลิปต่อไป รวยๆ ทุกวัน สวัสดีจ้า